ธีการคือคุณต้องเตรียมภาพสินค้าที่ die cut เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ die cut ไม่เป็นไปดูในช่องหน้าช่องครูหญ้านะคะ มีไอตัวอัปโหลดตัวล่าสุดเนี่ยใกล้ๆใกล้ๆคลิปนี้ค่ะ คุณก็ไปดูได้นะเดี๋ยวจะแยกไว้ให้วิธีการ die cut เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เมื่อกี้เราสร้างเอกสารใหม่ไว้ด้วยนะคะ ไปใครที่จำไม่ได้นะ กดเมนูไฟล์ กด new แล้วกดตรงนี้ตั้งค่า แล้วแต่ตามต้องการเลย ถ้าเกิดจะทำตามกันก็กดเนี่ย500 ตั้งค่าตามนี้นะคะ Pixel Pixel 500 Resolution 72 ก็พอ กดไว้ กดตรงนี้ปุ่มไว้เนี่ย แล้วก็กดโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวขอทิ้งอันเก่าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำภาพประมาณนี้กัน สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือภาพสินค้าที่ die cut เรียบร้อยแล้ว ข้อความที่ต้องการ ถ้าเกิดมีโลโก้ มีสปอนเซอร์ ก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ข้อความที่อยากจะใส่หรือราคาไปด้วยทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวขอกาง reference ของตัวเองนิดนึงนะคะเอาแบบแรกก่อน แบบไหนที่คุณถูกใจก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ เดี๋ยวจะทำแค่เอาแบบ2แบบแรกก่อน เอา2แบบแรกก่อนนะคะ2แบบแรกเอาแบบง่ายๆกันไปก่อนที่เห็นกันบ่อยๆ ต้องสารภาพก่อนว่าย่าก็ไปดูบ่อยๆแหละว่าเอ้ยไอการตกแต่งสินค้าใน Lazada Shopee หรือว่าแฟนเพจต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ทำยังไงถึงจะสะดุดตาเราอะไรเงี้ยย่าก็คิดตามเหมือนกันแหละว่าเอ้ยทำไมเราถึงเลือกร้านนี้วะ ในเมื่อร้านแบบมันมี108เลยนะใน Facebook อะใน YouTube ในแอปพลิเคชันต่างๆ ถูกไหมเพราะฉะนั้นเท่าที่รู้สึกได้ก็คือ มันไม่รก 1มันไม่รก 2ก็คือสินค้ามันชัดมาก ส่วนใหญ่นิยมใช้กันก็คือทำแบบเนี้ยแบบ black ชัดเจน จริงๆ ส่วนตัวเนี้ยถ้าเกิดเอาลงแอปเนี่ยย่าก็จะเอาอันนี้ออก เพราะมันบังตัวสินค้า สินค้าเราคงควรจะเห็นชัดเจนอ่ะวิธีการเอาสินค้ามาวางก่อนก็ได้ แล้วแต่นะ คุณจะทำอะไรก่อนก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ภาพนี้นะคะ ภาพนี้ไอตัวเห็ดนะ วิธีการวางเราจะเอามาวางบนนี้ แถบดูแถบดีๆนะคะ คลิกซ้าย คลิกซ้ายนะ คลิกซ้ายแช่ไว้ที่สินค้าตัวเห็ดของเรา เลือก layer ของเขานะคะ นี่ layer นี้นะ คลิกซ้ายแช่ไว้ ลากมาจี้ไว้ที่แถบนี้ให้มันขึ้นนะคะ แล้วก็มาลากมาวาง อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์ มาปล่อยตรงกลางปุ๊บ เนี่ยเราเอาแค่นี้ก็พอนะคะ คราวนี้เดี๋ยวสอนให้ทำอะไรเอาแบบง่ายๆเลยนะ มันมีหลายวิธีย้ำมีหลายวิธี แต่เอาแบบงูปลาตามภาษาเรานะคะ เห็น layer ไหมมี2อัน คุณไปที่ถังขยะไอ้โทษไอ้ถังข้างถังขยะนะคะ แล้วคลิกตรงนี้ มันจะขึ้นถ้าเกิดเอาเมาส์ชี้เฉยๆเนี่ย create new layer คลิกซ้าย เห็นนะเขาสร้างใหม่ ดับเบิลคลิกก็ได้ค่ะ เราพิมพ์คำว่ากรอบ ดับเบิลคลิกเพื่อเปลี่ยนชื่อ แล้วก็ enter เราจะได้จำง่ายไง ดับเบิลคลิกตรงนี้ปุ๊บ สินค้าเรา enter เห็นไหมคะ เราจะได้เลือก layer ได้ถูกนะคะเอาเมาส์ไปคลิกที่กรอบ แล้วเลือกสีของกรอบค่ะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นกรอบสี คือจริงๆ เอาแบบนี้ก่อน เอาแบบที่ย่าจะสอนก่อนนะคะ เลือกสีกรอบที่เราต้องการ นะคะ แบบนี้ค่ะ สมมุติ คลิกที่คลังสีนะ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้มา คุณเลือกเลย คุณอยากได้ กรอบที่อยู่ตรงเนี้ย กรอบสีอะไร หรือแนะนำมันแล้วแต่ว่าคุณตรงข้ามไปเลยก็ได้นะคะ หรือจะอิงจากในนี้ก็ได้ เช่นสมมติถ้าเกิดย่านะ ย่าก็จะเลือกอยากได้กรอบสีเดียวกับไอ้ขนของ น้องชิบะเนี่ย เอาเมาส์ไปจิ้มปุ๊บ เห็นไหมคะ เขาก็จะเลือกกรอบสีให้ เนี่ย สีตรงกันเลย เลือกสีแดง เขาก็จะแดงแดงให้ โอเคไหมถ้าเกิดคุณอยากได้แบบนี้นะ หรือถ้าเกิดอยากได้แบบอื่นเลือกไปเลยค่ะ เลือกเฉดได้เลย แล้วก็เนี่ย เลือกเฉดสีก่อน แล้วก็มาเลือกตรงนี้ นะคะ อย่างของย่าเนี่ยย่าเอาสีของน้องชิบะแล้วกัน เอาเป็นแนวทางให้ก่อน คุณอาจจะแบบนู้นก็ได้แล้วแต่นะ เลือกสีตามต้องการนะ แล้วก็เลือก อยากจะเอาโทนนี้ เข้มๆสักนิดนึง กดโอเค คือไม่อยากให้สีมันแจ่นมากกลบตัวสินค้าเรานะคะ สินค้าเราต้องเด่นก่อนนะคะ จากนั้นกดโอเคปุ๊บ วิธีการ ตรงนี้ข้างยางลบอะค่ะ เห็นตรงนี้ไหม บางคนเป็นรูปแบบนี้อยู่แล้ว เป็นตัว Gradient Tool นะคะ เป็นตัว Gradient Tool ไม่รู้เร็วไปหรือเปล่านะ นะคะ จากนั้น คลิกขวา นะคะ แล้ว กดถังสี เมาส์เราก็จะกลายเป็นถังสีเห็นไหมคะ ปึ๊บ ให้คุณกดตรงไหนก็ได้เลยค่ะ ในกรอบนี้ คลิกซ้ายแชะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ปึ๊บ โอเคไหมคะ แล้วเปลี่ยนเมาส์เป็น move เปลี่ยนเมาส์เราเป็นตัว ไอเนี่ย ไอตัว move เนี่ย ทีนี้เห็น opacity ไหมคะ คือย่าจะพยายามสอนให้ใช้เครื่องมือหลายๆตัวที่มันไม่ซับซ้อนมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือแบบเดิมเนี่ยบ่อยมากเลย opacity กดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ลากลงมานิดนึงให้เขาบาง พอให้เห็น สินค้าเราข้างหลังอะจากนั้นดูดีๆนะคะ ไอ้ข้างตัว T เนี่ย มันมีปุ่มนี้อยู่ เอาเมาส์ไปชี้ปุ๊บ มันจะเขียนว่า rectangle ของคุณอาจจะเป็นแบบนี้อยู่ สี่เหลี่ยมหนาๆแบบเนี้ย นะคะ แล้วก็คลิกขวา เลือกเป็น rounded คลิกขวาเลือกอันที่2เนี่ยเป็นตัวเรานะคะ ตัวที่สี่เหลี่ยมแล้วแบบมีโค้งๆหน่อยๆมนๆสี่เหลี่ยมมน ไอตัวมนเนี่ยเราสามารถกำหนดได้ว่าให้มันมนไปแค่ไหน หรือว่าลองก่อนก็ได้ไอตรงเนี้ย ความโค้งมนเนี่ยอายะเอาสัก20ก่อนละกัน enter นะคะ เมาส์เราจะกลายเป็นตัวอย่างนี้นะ แล้วก็ให้คุณค่ะ ตีกรอบ คลิกซ้ายแช่ไว้ ไม่ต้องกดชิปก็ได้นะ เพราะว่าไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส คลิกซ้ายแช่ไว้ปุ๊บ ลาก เห็นนะคะ แล้วก็ห้อมล้อมพยายามตีกรอบอย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะ ให้มันดูพอดีก่อน เมื่อได้แล้วค่ะโทษที ก่อนตีตรงนี้ต้องเป็น ถ้าเกิดตรงนี้ต้องเป็นผาดนะคะ เห็นไหมตรงนี้ต้องเป็นผาดนะ แล้วก็เลือกค่าความโค้งมนเนี่ย หรือใครต้องการเป็นสี่เหลี่ยมเฉยๆ ไม่ต้องการไอตัวนี้ก็เลือกเป็นอันแรกก็ได้ เคลียร์ไหม เลือกเป็นอันแรกก็ได้ หรือใครต้องการความโค้งมนเมื่อกี้แบบให้มันดูนุ่มนิ่ม นะก็ให้มันดูแบบ soft ๆหน่อยก็วาดเลย ปล่อยเมาส์ ดูดีๆนะคะ แล้วก็เปิด layer กลับมา ไอปุ่ม layer เนี่ย ไอตัวกรอบเนี้ยเมื่อเราวาดเสร็จอะค่ะ คือเราต้องวาดแล้วก็ layer ต้องอยู่ที่ layer ของสีที่เราเทตะกี้ นะ กด Shift แช่ โทษค่ะ กด Ctrl แช่ไว้แล้วกด Enter เขาจะกลายเป็นกรอบนะคะ จากนั้นกด Delete ปุ๊บ ทำให้เส้นประเหล่านี้หายไป เส้นประที่เป็นอย่างเงี้ย หายไปให้กด Ctrl แล้วตามด้วยปุ่ม D dog ปุ่ม D นะ ปุ่ม D ที่คีย์บอร์ดนะคะ Ctrl แช่ไว้แล้วก็ปุ่ม D ปุ๊บ เห็นไหมคะคุณชอบสีแบบนี้เลยไหมก็ตามใจเลย หรือจะทำจากตรงนี้ที่เราลดตะเกียค่ะ ให้กลับเป็น 100% ก็ได้เห็นไหมคะ หรือจะทำเป็นแบบ สักครู่นะ นี่คือแบบแรกแบบง่ายสุดๆละเอาให้จบนะเอาให้จบ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะ ใส่ราคาใส่ข้อความคุณก็กดตัวที่ กดตัวที่ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ ของคุณอาจจะขึ้นเลย เดี๋ยวนะคะ ช้านิดนึง <laughs> ประมวลอยู่นะคะ จากนั้นค่ะ กดตัวทีแล้วก็ เมาส์เราก็จะกลายเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่ข้อความสมมุติจะใส่ราคาสมมติ150สมมติ150เลือกฟอนต์อะไรให้เรียบร้อย แนะนำว่าไม่ให้ใส่แบบเลอะเทอะนะคะ เลอะเทอะนี่หมายถึงว่าฟอนต์หลายๆแบบ ควรจะใส่สัก 2-3 แบบก็พอ แบบเดียว2แบบก็พอนะคะ เอาเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปปรับ วิธีการเลือกฟอนต์มีต่างหากแล้วย่าไม่สอนในนี้นะ สีฟอนต์ย่าจะเอาสี ขอเลือกเป็นสีดำโทษสีดำก่อน อันนี้แล้วแต่การดีไซน์ของเราหรือสมมุตินะสมมุติว่าคุณวาดมาแล้วเนี่ยไอ้กรอบเนี้ยไม่สวยอยากจะเปลี่ยน ถ้าเกิดจะเปลี่ยนกรอบทำไงคะถ้าใช้วิธีการเดียวกันนะ ให้กดที่กรอบ เนี่ยไอ้กรอบก่อนนะแล้วคุณเอาเมาส์มาชี้ที่สี่เหลี่ยมเล็กๆข้างหน้าคำว่ากรอบอะค่ะสี่เหลี่ยมที่เป็นตารางเนี่ยกด Ctrl แช่ไว้ดูเมาส์นะเอามาชี้ก่อนแล้วกด Ctrl แช่ไว้ แล้วคลิกซ้ายเขาก็จะกลายเป็นกรอบอย่างนี้นะ จากนั้นสร้าง layer ใหม่ แล้วจากนั้นเลือกถังสี แล้วจากนั้น เลือกสีที่ต้องการจะเปลี่ยนอายะจะเอาสีดำดีกว่า เอาสีดำไปเลยแล้วกดโอเค เมาส์เรายังเป็นถังสีนะคะแล้วก็เทคลิกซ้ายเลยปุ๊บ เห็นไหมคะ เปลี่ยนเมาส์เป็น move โทษทำให้เส้นประหายไป Ctrl D dog เห็นไหมคะเปลี่ยนเมาส์เป็น move แล้วส่วนฟอนต์เลข5150โทษ150คลิกที่ layer 150เราต้องการจะเปลี่ยนสีก็กดตัว T แล้วมาคลิกตรงกลางของข้อความนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขข้อความ คลุมดำจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนจากตรงนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเปลี่ยนบางคนใช้เว็บ photopea.com อะค่ะคุณเปลี่ยนที่แท็บนะเปลี่ยนสีข้างบนนะคะสีฟอนต์นะปุ๊บ แล้วจะใช้สีแดง เอาแบบธรรมดาธรรมดานี่แหละ150เลื่อนตัวสินค้าคลิกที่ layer ก็ได้นะคะเลือก layer สินค้าแล้วก็เลื่อนไป เห็นนะ แล้วก็ใส่ข้อความตามต้องการ เช่น หรือจะใส่ภาพแทรกเข้ามานะเช่น จะเอาเมนูไฟล์กด Open ถ้าใครต้องการเอาภาพแทรกนะกรณีที่เอาภาพแทรกสมมุติ อยากจะเอาภาพนี้เข้าแทรก ก็จะลากเข้าไป ภาพที่จะแทรกถ้าเกิดต้องการจะแต่งก็แต่งให้เรียบร้อยเลยนะคะปุ๊บมันใหญ่มากเราก็ย่อก็กด Ctrl T กด Ctrl T แช่ไว้เอาเมาส์มาชี้ที่มุมตรงนี้คงไม่ลงลึกนะคะเพราะว่าอันนี้เรากำลังทำเวิร์กช็อปนะเราไม่สอนแบบ มือใหม่นะคะเพราะว่ามีคอร์สสอนมือใหม่ให้เรียนทำตามแล้วแต่ว่าทำตามมันไปก่อนกด Shift แล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อย Shift Enter หรือต้องการจะให้เขาเอียงหน่อยๆก็ได้หรือจะไม่เอียงก็ได้แล้วแต่ นะคะแล้วก็กด Shift แช่ไว้แล้วก็ การกด Shift นี่คือเพื่อให้มันปรับสมดุลนะคะให้มันเท่ากัน นะคะ คลิกที่ layer 150แล้วก็ขยับมาทำให้ตัวใหญ่ๆก็ได้ ขยายกด Shift แช่ไว้แล้วก็ขยายมุม เมื่อได้แล้วปล่อยเมาส์กด Shift Enter เห็นนะ นะคะ แล้วก็ไอ้150เนี่ยเราจะใส่ธรรมดาปกติก็ได้ หรือว่าใส่เอฟเฟกต์ใส่ stroke คือเดี๋ยวนะ อันเนี้ย มันดีอย่างนึงก็คือเดี๋ยวเราจะทำแค่กรอบ เพราะสินค้าข้างในเนี่ยเราจะใช้เหมือนเดิมเลย จะได้ไม่เสียเวลาตกแต่งนะคะ อันนี้มันเสียเวลานิดหน่อย เพราะว่าย่าจะต้องมาทำปรับแต่งการจัดวางด้วย สมมติการจัดวางเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่กรอบเนาะ หาเผื่อไว้วันอื่นบ้าง <laughs> เดี๋ยวไม่มีอะไรคุย นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปรวบรวมไว้ใน YouTube แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณตามทั้งสองแห่ง คุณจะได้บอกเลยว่าแบบก็จะแตกต่างกัน นะคะ แบบก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน โอเค เอาประมาณนี้ อาจจะใส่ข้อความเช่น เขียนสั้นๆเลยไม่ต้องเขียนยาวนะคะ ฟอนต์เนี่ยเอาตัวเล็กๆก็พอ เอาสัก ลองดูสิ ไม่ต้องใหญ่มาก เลือกเป็นสีดำ คือต้องบอกก่อนว่าการเลือกสีการจัดวางต่างๆเนี่ย เราทำตามใจเราเอง ขึ้นคืออย่างเดียว ถ้าเกิดเป็นตัวเองเนี่ย ถ้าเกิดย่าเป็นลูกค้าเนี่ย ย่าก็จะสิ่งที่ชอบก็คือความ ดูปุ๊บรู้เลยอะ ดูปุ๊บชอบตัวสินค้า แล้วก็รู้เลยว่าในหนึ่งภาพเนี้ยมันมีอะไรบ้าง คือมันจบในภาพหนึ่งก็ได้ ถ้าเกิดใครมีหลายภาพก็แบ่งๆก็ได้ อันนี้อาจจะเป็นขนาดของสินค้าอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเค อันนี้ย่าจะบอกว่ามีอะไรบ้าง มีฟองน้ำ 1 แล้วก็ enter เข็ม 3 เข็ม 4 แล้วก็สายห้อย 1 กดใหม่ได้ enter แล้วก็ ตาบวกปาก โอเค ตาบวกปาก ถ้ามี จมูก ประมาณนี้ นะคะ ประมาณนี้ เนี่ย จบแล้ว 1 อัน นะ ทีนี้เดี๋ยวบอกก่อน วิธีการเซฟ ลืมบอกแต่แรกเลย เราควรเซฟไว้สำหรับแก้ไข เซฟทันทีที่เปิด คือกดเซฟเรื่อยๆ วิธีการก็คือให้คุณกด ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเซฟนะ ตรงเนี้ย ตรงแถบตรงเนี้ยค่ะ ชื่อที่เราทำเนี้ย ดูแถบนะ มันจะมีดอกจันอยู่ นั่นบ่งบอกว่าเรายังไม่ได้เซฟ ไปเซฟก่อน คือถ้าเกิดไม่เซฟแล้วเกิดไฟดับ ไฟช็อตกระชาก คอมเราดับ หายเลยนะ หายนะเลยนะ <laughs> กดเมนูไฟล์นะคะ แล้วก็กดเซฟ เซฟเฉยๆก็ได้ค่ะ ครั้งแรกนะ ถ้าเกิดครั้งแรกกดเซฟเฉยๆ แล้วเดี๋ยวย่าจะเลือกที่จะเก็บ คุณไปเก็บไว้ที่ไหนก็ได้ แนะนำให้เก็บในไดรฟ์ D นะคะ ไดรฟ์ D หรือว่าใน ไม่แนะนำให้ใช้ไดรฟ์ C หรือ Desktop ไม่เอา นะคะ ข้อเสียก็คือเวลาคอมพังแฮงขึ้นมาเนี่ย บางทีข้อมูลหายง่ายกว่าอ่ะ เก็บไว้ที่ไหนดี อ้าวลืมเลย อันนี้เก็บไว้ในนี้ก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็คือ กรอบสินค้า ก็จะเขียนนำหน้าเพื่อให้ตัวเองจำง่ายแก้ไข แล้วก็ขีดกรอบสินค้า enter แล้วก็กดโอเค นี่คือเซฟไว้ใช้ไว้แก้ไขถ้าเซฟไว้ใช้งานนะคะกดไฟล์ แล้ว save as นะคะอันนี้คือเราเสร็จแล้วนะเราเสร็จแล้วแบบที่1นะคะ เซฟไว้ใช้งานก็คือกดที่ ข้างล่างนี้ค่ะเลือกตรงนี้เป็น JPEG เฉยๆนะคะเดี๋ยวย่าจะทำเป็นกรอบสินค้ากรอบ1ก็แล้วกันอ่ะกรอบ1ปึ๊บ อันนี้แบบที่1ง่ายไหมง่ายนะคะเอาอีกสักแบบเนี่ย ย่าจะไม่ทำอย่างอื่นละ ไม่ทำเนื้อในคุณตกแต่งเอาเองได้เลยคุณจะใส่โลโก้อันนี้เป็นสมมุติว่ามีโลโก้ด้วย วิธีการใส่โลโก้กด Open เหมือนกันค่ะอ่ะสมมุติโลโก้เราตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย วิธีการใส่วางภาพบนนี้อีกแบบหนึ่งที่ง่ายเหมือนกันไปที่เมนูไฟล์ถ้าเกิดคุณมีโลโก้นะแล้วกด place เมนู place เมื่อกี้ค่ะ PLACE แล้วเอาโลโก้เรามาวาง อ่ะโลโก้ นี่โลโก้ร้านเขา นะคะแล้วก็กด Shift แช่ไว้ เมาส์ไปคลิกซ้ายชี้ไว้ที่มุมแล้วก็ลากย่อตามต้องการ นะคะ ใหญ่แค่ไหนย่อแค่ไหนก็ได้แล้วแต่นะปล่อยเมาส์ปล่อย Shift Enter นะคะเผลอๆคุณทำหลายๆแบบอะคุณดู ย่าแนะนำหลายๆแบบใช่ไหมคุณก็เอามาดัดแปลงตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อย นะคะ โอเคไหมหรือจะไม่ใส่ราคาก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้ปรับได้เองอ่ะจบ นะคะจบ แถมให้นิดนึงแถมให้นิดนึง ทุกครั้งที่มีการแถม2เรื่องคือทุกครั้งที่มีการแก้ไขข้อมูลในนี้ค่ะให้คุณกด Ctrl S ทุกครั้ง Ctrl S เพื่อเซฟไว้แก้ไขอ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้งานนะเอาเซฟไว้แก้ไขก่อนทีนี้แถมอีกอันที่2ก็คือ ให้คุณ คลิกที่ background ค่ะ background คืออันล่างสุดนะแล้วคุณจะไม่ทำก็ได้วิธีการนี้อันนี้เป็น ไอเดียเฉยๆเผื่อใครอยากได้ความแตกต่างอยากได้สีสันบนนี้นะคะเช่น กด Pen Tool Pen Tool นะแล้วเลือกตรงนี้เป็น Shape คือภาพเดียวทำได้ยาวอ่ะ นี่คือแค่แบบแรกนะคะ แต่ที่มันนานหน่อยเพราะว่าเราซ้อน die cut ไปด้วยเมื่อกี้นะคะต่อไปกด shape เสร็จปั๊บ ตรงเนี้ยเลือกสีอะไรก็ได้ไปก่อน สีที่แตกต่างจากในนี้เลือกเป็นสีฟ้าก็แล้วกัน นะคะ หรือต้องการสีอื่นก็กดที่สีรุ้ง แล้วเลือกเอาเอง แล้วก็กดโอเคนะคะอ่ะ เลือกสีฟ้า ไม่เอา stroke ไม่เอาขอบ ก็กด แล้วก็กาทิ้ง enter ทีนี้ จะทำแบบนี้ คือตรงนี้ใครจะทำหรือไม่ทำก็ได้ เช่น แอดจะทำแบบนี้นะ ดูก่อนที่ว่าง คลิก enter จบ เนี่ย แค่นี้เอาง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ หรือตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ จบ เห็นนะ คือแล้วแต่ว่าคุณจะดัดแปลงยังไงก็ได้นะคะ หรือ คือถ้าเกิดมันรกมากมันก็ไม่ดีแล้วแต่ว่าเราทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกมันไม่รก มันมีสีสัน ตีกรอบ ปึ๊บ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาส่วนตัวนี้มองว่ามันเลอะละ เริ่มเลอะละ นะคะ แต่ค่อยๆวาง เดี๋ยวสังเกตนะ ทุกครั้งที่เรามีการจับใหม่อะค่ะ เขาก็จะ สร้าง layer ใหม่ให้กับเรา อันนี้คือ layer สี่เหลี่ยมตรงตะกี้ ลองปิดตาดู เห็นไหมคะ ปิดตาแล้ว delete ทิ้งก็ได้ ไม่เอา ไม่ชอบ ชอบแบบนี้แค่นี้ก็พอ enter เห็นไหมคะ ถ้าเกิดชอบแค่นี้ก็โอเค ถ้าเกิดไม่ชอบเลยก็จะปิดตาดูก็ได้ เอ้ย เอาเฉพาะข้างล่างดีกว่า อะไรเงี้ย มันไม่รก เห็นนะ จบละ อันนี้แบบที่หนึ่งที่คุณจะเลือกก็ได้ว่าจะวางตรงไหนอะไรยังไงเนาะ เคลียร์นะคะ เดี๋ยวขอ save ไปใช้งาน วิธีการ save ไปใช้งานคือ save as นะคะ แล้วก็กดเปลี่ยนเป็น JPEG จำได้ใช่ไหม เมื่อกี้เราเป็นกรอบที่1ไปแล้วนะคะ save ซ้ำได้ นี่เอาใช้งานจบแล้วกดโอเค ทีนี้ อีกสักแบบหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ ขอแถมให้อีกสักแบบหนึ่ง แล้วก็มันน่าจะมีเวลาที่เร็วขึ้น เพราะเราใช้ เดี๋ยวนะ เราใช้ที่ลักษณะคล้าย กัน นะคะ คล้ายกัน ใช้คล้ายกันนะคะ เดี๋ยวขอ ปิดตาพวกนี้ก่อน วิธีการสร้างเอกสารใหม่เหมือนเดิมค่ะ เมนูไฟล์ เมนูไฟล์นะคะ ปึ๊บ 500 500 เหมือนเดิม ตรงนี้ 72 เหมือนเดิม กดโอเค แบบที่2 สร้างเอกสารใหม่นะคะ คลิปละ2แบบก็แล้วกัน คลิปละ2แบบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาของพวกนี้ไปวาง ของเดิมไปวาง เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องตัดต่อใหม่ เหมือนเดิมเลยค่ะ แบบที่2 อันนี้ นะคะ แล้วอันนี้ background ปล่อยเข้าไปสร้าง layer ใหม่ตรงนี้ค่ะ ข้างถังขยะนะคะ กดตัวนี้ปุ๊บ นะแล้วเลือกสีเลือกถังสีก่อนก็ได้ถังสีนะคะ นะแล้วก็เลือกคลังสี เนี่ยคลังสีปุ๊บขึ้นมา ให้เลือก background สีที่ค่อนข้างจะตัดกับสินค้าเรา สมมุตินะสินค้าคุณสีขาวอย่างเงี้ยออกแนวขาวสว่างโทนเย็นสีขาวคุณอาจจะใช้ background สีดำก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็เอาแบบเบเบที่มันดูธรรมดาแต่มันก็ดูแบบเรียบง่ายดีนะคะเดี๋ยวสินค้าของย่าเนี่ยเป็นไอ้นี่ เป็นเจ้าตัวนี้ นะคะหรือคุณจะเอาสินค้าไปวางก่อนก็ได้นะเป็นเมาส์เป็นมุกนะคะคลิกซ้ายแช่ไว้ที่สินค้าของเราที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะอาจจะเป็นอันนี้หรือว่าภาพเดิมก็ได้แท็บเราอยู่ตรงนี้ เราจะเอาเขาตรงนี้ไปวางคลิกซ้ายแช่ไว้อย่าปล่อยเมาส์เอาไปจิ้มแช่ไว้เมาส์เราต้องมือเราต้องแข็งนะ แล้วก็ลากลงมาปุ๊บเอาแค่นี้ก็พอ กลายเป็น3 layer ทุกคนมี3 layer แล้วนะคะคราวนี้คุณคลิก layer ที่ข้างล่างอะค่ะ อันที่เราสร้างตะกี้นะอันนี้นะข้างใต้ ของใครหายสมมุติของใครเป็นแบบนี้ คลิกที่ background แล้วสร้าง layer ใหม่กลับมาแล้วตามนี้นะคะแล้วเราจะเทสี อ่ะเทสีที่ทำให้สินค้าเราเด่น อะไรดีเอาสีดำแล้วกัน ง่ายดีกดโอเคลองดูซิ เมาส์เราเป็นถังสีคลิกเลยค่ะ เมาส์เราเป็นถังสีแล้วคลิกซ้ายปุ๊บเห็นไหมคะเด่นขึ้นมาเชียว หรือใครจะเอาสีอื่นลองก็ได้นะคลิกคลังสีแล้วก็เลือกใหม่ แล้วแต่ลองก่อน สีเข้มๆหน่อยเพื่อที่จะ เทสีแล้วก็ให้มันเด่นขึ้นมานี่มันดูแสบตาไปก็ได้แล้วแต่ว่าใครรู้สึกยังไงก็ ลูกค้าที่เข้ามาเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นนะคะเหมือนเรา อันนี้มันกลืนไปเห็นไหมคะ บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ยใช้สีขาวดีกว่าเยอะแล้วแต่ นะแล้วแต่นะคะกรณีที่หลายคนจะใช้สีอื่นนะคะหรือว่าเอาแบบนี้ ใช้สีอื่น อันนี้ไม่ยาวมากไม่ยาวมากอ่ะ เทสีก่อน ให้เรียบร้อยนะคะทีนี้จริงๆแค่นี้จบแล้ว <laughs> เอาสินค้ามาวางอ่ะสมมุติอันนี้คือภาพนี้นะเคลียร์ไหมเดี๋ยวเราจะเอากรอบออก เหมือนกันนะคะเหมือนกันนะ ทำแบบขี้เกียจ <laughs> อ่ะแบบนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกด้วย แต่งสินค้าอะไรให้เรียบร้อยแล้วทำกรอบ นะคะสมมุติเราอยากจะได้แบบนี้บนภาพนี้ เราก็เทสีเลือก background ค่ะเห็น background ไหมคลิก background ปุ๊บ วางให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็คลิก background สร้าง layer ใหม่ปุ๊บคลิกซ้ายนะ เห็นไหมคะแล้วก็เทสีเลือกถังสีกดสีต้องตามต้องการแล้วกดโอเค แล้วก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ถ้าฟอนต์เราเป็นสีดำเราก็เปลี่ยนเป็นสีขาวซะจะได้เห็นชัด คลุมดำให้หมด นะคะ background สีต้องการสีขาวคุณก็เลือกตรงนี้สีขาวก็ได้ ข้างบนนะคะปึ๊บ นะกดโอเค เปลี่ยนเมาส์เป็น move